สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ หัวกะตื่นอาบน้ำบ่าย 3 11มานอนอยู่ในโรงเรียนโอ้ในวัด เสียงดังตึมต่ำจนข่อยเมื่อยข่อยก็เลยบ่รู้เรื่องหยังข่อยหลับยาวเลยจักเสียงแห่จักเสียงหยังบ่ได้สนใจเลยเราสิไปเวทีพี่น้องครับ เวทีนี่ไปทุ่งนาพี่น้องครับมื้อนี้เล่นทุ่งนาคือเก่าสถานที่ในวัดบ่มีหม้องให้เล่นนะครับมีแต่หม้องจัดพิธีการของเพิ่นเนาะจัดสถานที่ไว้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของเพิ่นนะครับห้องน้ำก็อยู่วัดพี้แหล้วบาดนี้พากันอาบน้ำเตรียมตัวไว้แล้วเดะอาบน้ำแล้วเฮาก็สิไปหน้างานไปหม้องเพิ่นตั้งร้านแดนเซอร์ก็ต้องย่างมาอาบน้ำพี้เด้อบาดนี่คือจั่งพี่น้องเห็นทางนี่แหละสิถือว่ากะไกลอยู่ไกลบ่บุนี่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องครับทางเข้าวัดต้องกลับมาทางพี้พู้นไกลไกลอยู่เดะล่ะก็สิย่างมาฮอดหม้องเวทีมื้อนี้230โลรถเวทีเพิ่งมาฮอดหว่าง30นาทีก่อนนี่โอ้มีร้านกับข้าวพร้อมโอ้แจ๋วแต่ว่าบ่ทันได้อยากดอกหวาสิหาหม้องหลับหม้องนอนซะก่อนลงปล่องใดน้อผู้ข้าแล้วร้านค้าร้านขายก็มาแล้วพี่น้องเพิ่นก็ให้ความสนใจนะครับมานั่งเบิ่งกันตั้งร้านเต้นท่าใดน้อมื้อแลงซี้นะคิดยากอยู่จั่งใดน้อจั่งสิม่วนจั่งสิเด้าท่าใดจั่งสิม่วนซี้นะมื้อแลงโอ้งานจักงานฟรีบ่ฟรีบ่รู้เด้อตอนนี้บ่ทันได้รับรู้ข้อมูลหยังมื้อเช้ามาฮอดวัดก็นอนเลยนะครับนี่เพิ่นให้ความสนใจนะครับต้องมีหม้องลงข้างหลังล่ะไปต้องมีแหละนะครับแต่ว่ารถซุมนี้สิลงบ่ได้เนี่ยครับอากาศก็ดีอยู่เดะล่ะ โอ้ คือทุ่งนาคักแท้ อุ้ย บั้งพลุคืออยู่หลังฮ้านคักแท้ ตาย้านแท้มึงเนี่ย เอายับออกไปอีกบ่ได้ติ พุ้นแหม โอ้ ฝนตกมานี่เฮ็ดจั่งใดนี่ ออกได้บ่นี่ ออกบ่ได้เด้นี่ ฝนตกนี่เนาะ เอาเข้ามาบ่เฮา เอาเข้ามาโลด นี่กันเจ้าแล้วก็ยังเอาเข้ามา โอ้ ร้านยายนั่นก็มาว่ะ อันอิหยัง แม่นบ่ ฮึบ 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 ฮึบ
สถานที่มัน
โอ้ย ตาย
บอกเลยว่าสุด
ข่อยสิมานี่เด้อ อ้าว ฮึบ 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 เราถ่ายคลิปอยู่ ขนลุก ช่างตัดผมว่างแล้วบ่ครับ
ช่างตัดผมยังไป ช่างตัดผม ช่างตัดผมค่ะ ช่างตัดผม สวัสดีค่ะ ไม่มี
โอ้ย กับเขาวก็มาขาย โอ้ ร้านคุณแม่เรามาหลังงานตลอดนะครับผม ยอด
เพิ่นจะเอาเส้นวุ้น
ตัวบ่มาข่อยสินอนนี่นี่ อันสร้าง
นี่เลย
คลิปนี้ก็มีหยังหรอก ย่างมาตั้งแต่ โอ้ ขี่รถมาตั้งแต่ ไอ้หม่องอันวัดนะครับ เดี๋ยวสิย่างไปนี่สิเห็นศาลาวัด แล้วถ้าย่างไปอาบน้ำไกล รถบัสก็จอดอยู่นี่ รถบัสจอดอยู่นี่ พุ้น ไกลดิเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นอนดอกบัดนี้ เราว่ามากัน เอ้ย ได้อาบน้ำ โอ้ อาบแล้ว บ่ทันได้ว่าจั่งใดก็สินอนก่อนเด้อบัด
นางมาขายของน่ะนาง สาวเบียร์เพิ่นไล่สดเบียร์ เป๊ปซี่ใส่แก้ว
ถ่ายคลิปนี่นี่ บ่ได้ไปถ่ายไกลดอก ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นอนเด้อบัด ได้เวลานอนเด้อบัด ลมว่อยๆ แล้ว โอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากคลิปต่อไปครับ